สวัสดีค่ะ ร้าน DTS Store นะคะ วันนี้เนี่ยทางร้านก็มาสอนตั้งค่าตัวนาฬิกาดิจิตอลรุ่นนี้นะคะ รุ่น DS-3622X-MAX นะคะ เป็นนาฬิกาดิจิตอลผิว คล้ายๆกระจกนะคะ ตัวนี้ ที่เห็นว่ามันมีร่องรอยเนี่ย จริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นฟิล์มนะคะ ฟิล์มกันรอยสามารถลอกออกได้นะคะ เมื่อลอกออกเนี่ย ผิวจอเขาเนี่ยจะใสแบบกระจกเลยนะคะ สามารถใช้ส่องได้จริงนะคะ ใช้งานได้จริงนะ นาฬิกาดิจิตอลรุ่นนี้เนี่ยก็ขนาดเนี่ยกำลังพอดีนะคะ รูปร่างเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะคะ สวยงามมาก ด้านหลังเนี่ยก็จะมีปุ่มตั้งค่าเพียงเท่านี้นะคะ มีเพียง 3 ปุ่มเท่านั้นนะคะ ตั้งค่าง่ายมาก ส่วนสวิตช์เนี่ยมี2ฝั่งนะคะ ถ้าเป็นฝั่งด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นสวิตช์ไว้สำหรับเซตค่าตัวนาฬิกานะคะ หรือว่าเอาไว้เซตค่าตัวนาฬิกาปลุกนะคะ ส่วนสวิตช์ฝั่งด้านนี้นะคะ ก็เอาไว้ปิดเปิดนาฬิกาปลุกนะคะ ตัวนาฬิกาเนี่ยสามารถใช้งานได้ทั้ง 2 ระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ถ่านนะคะ จะเป็นถ่านขนาด 3A นะคะ 3 ก้อนนะ หรือว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นแบบเสียบปลั๊กนะคะ ก็จะเป็นปลั๊กแบบนี้นะคะ เป็น DC 5 โวลต์นะคะ ซึ่งปลั๊กตัวนี้เนี่ยทางร้านมีแถมไปให้ในเซ็ตนะคะ เป็นปลั๊กแบบนี้นะคะ เป็นแบบ USB นะคะ ไม่ได้แถมหัวอะแดปเตอร์ไปให้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวทางร้านขออธิบายเพิ่มเติมเรื่องการใช้งานของตัวนาฬิกาดิจิตอลตัวนี้นิดนึงนะคะ เรื่องการใช้งานแบบใส่ถ่านหรือว่าเป็นแบบเสียบปลั๊กนะคะ ถ้าเป็นการใช้งานแบบใส่ถ่านนะคะ เป็นถ่านขนาด 3A 3 ก้อนเนี่ย ตัวนาฬิกาดิจิตอลเนี่ยเขาจะเข้าสู่โหมดพักหน้าจออัตโนมัตินะคะ เนื่องจากว่าตัวนาฬิกาดิจิตอลเนี่ยเขาเป็นระบบไฟ LED นะคะ ดูหน้าจอ เป็นระบบไฟ LED นะคะ ค่อนข้างที่จะใช้พลังงานนะคะ ถ้าเป็นพลังงานจากถ่าน หรือว่าพลังงานจากแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะไม่เพียงพอที่จะให้ตัวหน้าจอเขาเนี่ยติดตลอดเวลานะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราใส่ถ่านเนี่ย ตัวนาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นโหมดพักหน้าจอนะคะ จะติดนะคะประมาณ 10 ถึง 15 วินาทีนะคะ แล้วจอเขาเนี่ยจะดับลงไปนะคะ และถ้าเราต้องการที่จะดูเวลาเนี่ย เราเพียงเดินมากดปุ่มด้านบนแบบนี้นะคะ ไฟเขาเนี่ยก็จะโชว์ขึ้นมานะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะดับไปนะคะ คล้ายๆกับหลักการของหน้าจอมือถือนะคะ เวลาที่เราไม่ได้สัมผัสหรือว่าไม่ได้ใช้งานเนี่ยเขาก็จะดับไปนะคะ ก็หลักการเหมือนกันเลย ส่วนถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ ต้องการให้เวลาเนี่ยนาฬิกาเนี่ยโชว์ตลอดเนี่ย ก็เพียงให้ใช้งานแบบเสียบปลั๊กเอานะคะ แค่นี้เลยค่ะ ไม่ให้เสียเวลานะคะ เราก็จะมาสอนตั้งค่าตัวเวลาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายโหมดอื่นๆเพิ่มเติมอีกทีนะคะ ก็เริ่มแรกเลยเนี่ยให้พลิกไปด้านหลังนะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยทำการเลื่อนสวิตช์นะคะ ลงมานิดนึงนะคะ ให้ตรงขีดตรงนี้นะคะ ให้เขาไปตรงกับคำว่า time set นะคะ แล้วก็พลิกหน้าจอมาแบบนี้เลย นี่เลย โดยหน้าจอเขาเนี่ยเริ่มแรกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นตัวเลข 12 ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวแรกเนี่ยเขาจะให้เราตั้งค่าเป็นหน่วยเวลานะคะ นาฬิกาดิจิตอลรุ่นนี้นะคะ สามารถตั้งค่าได้ทั้งแบบ 12 ชั่วโมงหรือว่า 24 ชั่วโมงนะคะ ก็แล้วแต่ที่เราสะดวกจะใช้งานเลยว่าสะดวกใช้เป็นแบบไหนก็ให้เลือกเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ว่าทางร้านเนี่ยจะขอสอนตั้งเป็นแบบ 24 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยส่วนมากก็จะใช้เป็นหน่วยเวลานี้นะคะ เราก็จะสอนตั้งเป็นแบบ 24 ชั่วโมงนะคะ วิธีเปลี่ยนหน่วยเวลานะคะทำได้โดยการกดปุ่ม min หรือว่าปุ่ม hour ได้เลยนะคะ 2 ปุ่มนี้นะ กดปุ่มไหนก็ได้นะคะ เพื่อเปลี่ยนตัวเลขนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นตัวเลข 24 นะคะ เป็น 24 hour นะคะ ก็คือเป็นการบอกหน่วยเวลาเป็นแบบ 24 ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราได้หน่วยเวลาเสร็จแล้ว ให้เราทำการกดปุ่มโหมดนะคะ เพื่อตั้งค่าตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นการตั้งค่าเวลานะคะ โดยตัวข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นชั่วโมงนะคะ แล้วก็ตัวข้างหลังเนี่ยจะเป็นนาที ก็ง่ายๆเลยนะคะ ตามปุ่มเลย ปุ่มนี้นะคะ ปุ่ม min min ย่อมาจาก minute นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการตั้งค่านาทีนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ย hour นะคะ เป็นการตั้งค่าชั่วโมงเนาะ ก็ให้เราเนี่ยตั้งค่าตามที่เราต้องการที่จะตั้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางร้านจะเอาเป็นตัวอย่างสัก 12:30 น.นะคะ 12 นาฬิกานะคะ เมื่อเราตั้งชั่วโมงเสร็จปุ๊บเราไปตั้งนาทีนะคะ กดปุ่ม min นะคะ กดให้เป็นเลข 30 นะคะ ตัวนาฬิกาเนี่ยเขาจะไม่มีการลดตัวเลขนะคะ มีแต่เพิ่มตัวเลขอย่างเดียวเลย ก็ตัวเลขหลักชั่วโมงนะคะ เขาจะกดได้ถึงเลข 23 นะคะ หลังจากนั้นเขาจะรันกลับมาเป็นเลข 1 ใหม่นะคะ ส่วนนาทีเนี่ยเขาจะตั้งได้ถึงเลข 60 นะคะ แล้วเขาก็รันกลับมาเป็นเลข 1 ใหม่ ก็เพราะนั้นถ้าใครกดเลยเนี่ย ก็ให้กดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ กดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเลย จนรันมาถึงตัวเลขที่เราต้องการเลย ค่อยๆกดนะคะ เดี๋ยวมันเลย หลังจากนั้นเมื่อเราได้ชั่วโมงนาทีเสร็จปุ๊บ เราก็กดปุ่มโหมดนะคะ เพื่อตั้งค่าตัวต่อไป ตัวต่อไปเนี่ยเขาจะเป็นการตั้งค่าปีคศนะคะ การตั้งค่าปีคศเนี่ยก็ทำได้ง่าย ๆนะคะ ก็พลิกไปด้านหลังนะ พลิกไปด้านหลังนะคะ ดูที่ปุ่มนะ ปุ่มนี้นะคะ ปุ่ม min เนี่ย ลูกศรเนี่ยเขาชี้ลงนะคะ เป็นการลดตัวเลขนะคะ ส่วนปุ่ม hour เนี่ย ลูกศรเขาชี้ขึ้นเนี่ย เป็นการเพิ่มตัวเลขนะคะ ก็คือปุ่มลดตัวเลขเนี่ยจะสามารถใช้งานได้เนี่ยแค่โหมดนี้โหมดเดียวนะคะ เป็นโหมดตั้งค่าปีคศนะ ก็ปีนี้เนี่ยตรงกับปีคศ 2022 เนาะ เราก็จะทำการเพิ่มตัวเลขนะคะ ปุ่มนี้นะคะ ปุ่มลูกศรชี้ขึ้นเนี่ยนะคะ กดเลยนะคะ กดเป็น 2022 นะคะ เมื่อได้ปีคศเสร็จแล้ว หลังจากนั้นกดปุ่มโหมดนะคะ เพื่อตั้งค่าตัวต่อไป ตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นโหมดของเดือนแล้วก็วันที่นะคะ โดยตัวข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นเดือนนะคะ ตัวข้างหลังเนี่ยจะเป็นวันที่นะคะ ก็ปุ่มตั้งค่าเนี่ยก็ตามนี้เลย ตัวนี้เนี่ย date เนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าวันที่นะคะ ส่วน month เนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าเดือนเนาะ เดี๋ยวเราตั้งค่าวันก่อนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยตรงกับวันที่ 11 แล้วนะคะ ก็เอาตัวอย่างตามนี้เลย ส่วนเดือนนะคะ เดือนนี้เป็นเดือน1นะ ก็ถ้าใครจะ เซตค่าตัวเลขตามที่ต้องการเนี่ยก็กดปุ่มมันได้เลยนะคะ 111 นะคะ ก็เมื่อเราได้ เดือนแล้วก็วันที่เสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นเรากดปุ่มโหมดนะคะ เพื่อตั้งค่าตัวต่อไปได้เลยค่ะ พอนาฬิกาเนี่ยเขาเด้งมาเป็นหน้านี้นะคะ เป็นหน้าแรกเลยนะคะ ที่เราตั้งนั่นหมายความว่าเราได้ทำการตั้งค่าเซต เบื้องต้นเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลองตรวจสอบข้อมูลดูก็ได้ค่ะ กดปุ่มโหมดไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวลาที่เราตั้งไป ปีคศที่เราตั้งไปนะคะ เดือนที่เราตั้งไป โอเค เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเลื่อนสวิตช์นะคะ ให้ล็อกนะคะ ให้ขึ้นมาตรงคำว่าล็อกนะคะ นี่เลย เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะตั้งค่าตัวเวลาเบื้องต้นได้แล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยก็จะมาสอนตั้งค่าตัวนาฬิกาปลุกนะคะ ก็ตัวนาฬิกาปลุกเนี่ยทำได้โดยการเลื่อนสวิตช์นะคะ เลื่อนสุดเลย ให้ตรงนี้นะคะ ตรงขีดนี้เนี่ยเขามาตรงกับคำว่า AL set นะคะ ตัว AL เนี่ยย่อมาจากคำว่า alarm นะคะ ซึ่งจะเป็นการตั้งค่านาฬิกาปลุกนั่นเอง ก็ให้เราทำการเซตค่าตัวเวลาได้เลยตามที่เราต้องการนะคะ ปุ่มก็เพียง 2 ปุ่มนี้นะคะ ปุ่ม min ตั้งค่านาทีนะคะ แล้วก็ hour ตั้งค่าชั่วโมงนะคะ ที่เราจะตั้งปลุกนะ เดี๋ยวทางร้านเนี่ยจะตั้งเป็น 8 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ เป็นตัวอย่างให้นะคะ โอเค เมื่อได้เวลาปลุกเสร็จเรียบร้อยนะ หลังจากนั้นเราก็ทำการเหมือนเดิมเลยเลื่อนสวิตช์ล็อกนะคะ ปึ๊บนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราตั้งค่านาฬิกาปลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะมีไฟสถานะนะคะ alarm ขึ้นมาตรงหน้าจอแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยต้องการที่จะปิดปลุกนะคะ เราไม่ต้องไปเซตตัวเวลาให้มันยุ่งยากนะคะ เราก็เพียงเลื่อนสวิตช์นะคะ เลื่อนสวิตช์ตรงฝั่งนี้เลย AL on ก็คือเราจะเปิดนาฬิกา ปลุกนะคะ ส่วน AL off เนี่ยเราจะทำการปิดปลุกนะคะ ถ้าใครจะปิดปลุกก็เพียงแค่เลื่อนตัวสวิตช์เนี่ยลงมานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยหน้าจอเราเนี่ยก็ไฟสถานะ นาฬิกาปลุกเนี่ยเขาก็จะหายไปนะคะ จะตั้งปลุกก็แค่เลื่อนสวิตช์เป็น AL on นะคะ ตัวไฟสถานะเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ ลูกค้าสังเกตเห็นไหมคะว่าตัวนาฬิกาเนี่ยเขาจะ สลับหน้าจอเขาเนี่ยจะสลับเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จะเป็น บอกเวลา บอกวันเดือนแล้วก็บอกอุณหภูมินะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้นะคะ ตัวนี้เนี่ย การแสดงผลของหน้าจอเนี่ยจะมีการแสดงผลอยู่ 2 แบบนะคะ แบบแรกเนี่ยจะเป็น Display 1 นะคะ ตัวหน้าจอเนี่ยเขาก็จะสลับบอกเวลา บอกเดือน บอกวัน แล้วก็บอกอุณหภูมินะคะ ส่วนถ้าใครเนี่ยต้องการให้นาฬิกาเนี่ยเขาโชว์แค่เวลาอย่างเดียวเนี่ย ก็ตั้งค่าให้เป็น Display 2 นะคะ หรือว่า Display T นะคะ ตัวหน้าจอเนี่ยเขาก็จะแสดงแค่เวลาอย่างเดียวนะคะ ปุ่มนี้เนี่ยตั้งค่าได้นะคะ โดยการกดปุ่มนี้นะคะ ปุ่ม hour month นะคะ ปุ่ม hour month นะ นี่เลย ถ้าเป็น display 1 นะคะ ก็จะสลับบอกเวลานะคะ วันเดือนนะคะ แล้วก็อุณหภูมินะคะ แต่ถ้าใครไม่ต้องการก็ให้เป็น display 2 นะคะ กดปุ่ม hour month เรื่อยๆนะคะ ให้เป็น display 2 หรือว่า display T ก็ได้นะคะ 2 ตัวนี้เนี่ยเขาจะเหมือนกันนะคะ ก็นาฬิกาเนี่ยก็จะแสดงแค่เวลาเท่านั้นนะคะ จะไม่สลับไปมานะคะ ถ้าเราต้องการที่จะดูพวกวันเดือนเนี่ย เราก็เพียงแค่เดินมากดปุ่มโหมดนะคะ แค่นี้เลย กดปุ่มโหมดนะคะ เพื่อดูนะ ดูเป็นเวลาได้นะคะ ดูเป็นวันเดือนได้ ดูนาฬิกาปลุกได้ด้วยนะคะ แล้วก็ดูอุณหภูมิได้นะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอเขาเนี่ยสามารถตั้งค่าให้เป็นโหมดพักหน้าจอได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ สะดวกที่จะเดินมากดดูเวลานะคะ ก็ตั้งเป็นโหมดพักหน้าจอไว้ก็ได้นะคะสำหรับลูกค้าบางคนนะคะ ก็ได้รับนาฬิกาไปแล้ว แต่เสียบปลั๊กแล้ว หน้าจอก็ยังดับอยู่ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าทางโรงงานเขาอาจจะเซตค่ามาให้เป็นโหมดพักหน้าจอนะคะนั้นไม่ต้องตกใจนะคะ ก็ถ้าลูกค้าต้องการให้จอติดตลอดเนี่ยมาตั้งค่าได้นะคะ โดยการกดปุ่ม Minute Date นะคะ Minute Date ตัวนี้นะคะ กดได้เลยนะ กดให้เป็น off SD นะคะ ถ้าเป็น on SD เนี่ยเขาก็จะเป็นโหมดพักจอนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดู อันนี้เรากด on SD ไปนะคะ หน้าจอเขาก็จะติด แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยเขาก็จะดับไปนะคะ นี่เลย แล้วก็มากดปุ่มนะคะ ถึงจะติดขึ้นมา โหมดนี้เนี่ยก็สำหรับเอาไว้พักหน้าจอนะคะ ไว้ประหยัดพลังงานเนาะ ไม่ต้องการใช้ก็กดเป็น off SD ไปนะคะ ให้หน้าจอเนี่ยเขาโชว์ตลอดเวลา แค่นั้นเลยนะคะ แล้วก็ตัวนาฬิกาดิจิตอลรุ่นนี้เนี่ยเขาไม่มีระบบ backup นะคะ นั่นคือเป็นระบบสำรองเวลานะคะ เวลาที่ เราถอดปลั๊กนะคะ หรือว่าไฟดับอะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องตั้งเวลาใหม่ทุกครั้งนะคะ แต่ว่าเราก็จะมีเทคนิคอยู่นะคะ เทคนิคการใช้งานของตัวนาฬิกาตัวนี้นะคะ แบบเสียบปลั๊กแล้วไม่ต้องการที่จะตั้งเวลาใหม่ทุกครั้งนะคะ ก็ทำได้ง่าย ๆเลยนะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยทำการเสียบปลั๊กตัวนาฬิกาไว้ตลอดเลยนะคะ เสียบปลั๊กได้ตลอดเลย แต่ว่าเราเนี่ยก็จะมาควบคุมปิดเปิดเขาที่ปุ่มด้านบนตรงนี้เอานะคะ เวลาที่เราไม่อยู่บ้านหรือว่าเราออกไปข้างนอก เราไม่ต้องการที่จะใช้งานตัวนาฬิกาแล้วนะคะ หรือว่าเรากลับต่างจังหวัดอะไรเงี้ย เราก็สามารถเสียบปลั๊กเขาไว้ได้เลยนะคะ แต่ว่ามาควบคุมปิดเปิดที่ปุ่มนี้เอา กดแบบนี้นะคะ นี่เลยเราปิดหน้าจอเขาไปเลยแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็ยังเสียบปลั๊กเขาอยู่นะคะ เสียบปลั๊กเขาอยู่นะ เสียบปลั๊กแบบนี้ ไม่เปลืองไฟนะคะ เพราะว่าเราได้ทำการปิดหน้าจอเขาไปเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าที่เราเสียบไว้แบบนี้นะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยจดจำเวลาไว้นะคะ เวลาเรามากดปุ่มใหม่เนี่ย เวลาเขาก็ยังเดินตามปกตินะคะ เดินตามปกติเลย เมื่อไหร่นะคะ เมื่อไหร่ที่เราเดินมาถอดปลั๊กปุ๊บ เดี๋ยวจะถอดให้ดูนะคะ ปุ๊บ อันนี้ถอดปลั๊กแล้วนะคะ เราเสียบเข้าไปใหม่ เห็นไหมคะ ตัวนาฬิกาเขาเนี่ยจะเข้าสู่โหมดรีเซ็ตเลยนะคะ จะเป็นค่าโรงงานค่าเริ่มต้นเลย เราจะต้องมาคอยตั้งเวลาใหม่ทุกครั้งนะคะ ก็จะทำให้เสียเวลานะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวหน้าจอเนี่ยเขาสามารถปรับลดแสงนะคะ ได้ด้วยนะคะ กดหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการลดแสงหน้าจอไปครึ่งหนึ่งนะคะ หรือว่าประมาณ 50% นะคะ ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการปิดหน้าจอนะคะ ตามที่เราได้แจ้งไปเมื่อตะกี้นะคะ เท่านี้เลยนะคะ ก็ตั้งค่าตามได้ง่าย ๆนะคะ รุ่นนี้ DS-3622X-MAX นะคะ ทางร้านหวังว่าลูกค้าที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วก็ฝึกตั้งนาฬิกาตามเนี่ย หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถตั้งค่าได้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ